สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกคนดวงเฮงทุกท่านนะครับอ่ะนะครับ วันนี้มาช้านะครับ มาช้า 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 แต่มาชัวร์นะครับเนาะมาแล้วครับสายด่วนฮานอยนะครับ เมื่อวานนี้ สายหัวเลยนะครับเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับอ่ะแล้ววันนี้ว่ากันใหม่นะครับ วันนี้ว่ากันใหม่เดี๋ยววันนี้ลงนี่ครับลงลาวสตาร์ให้ด้วยนะครับเนาะมาดูกันนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับก็ สองสาม วันนะครับจะหวยใหญ่จะออกแล้วนะครับ เดี๋ยววันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมตัดชุดโค้งสุดท้ายให้ดูนะครับว่าเลขเด็ดตัวเด่นตัวไหนนะครับ น่าจะมานะครับในชุดโค้งสุดท้ายเนาะอ่ะนะครับก็มา ดูกันนะครับ ซึ่ง ในงวดนี้นะครับในฮานอยพิเศษเนาะวันที่ ยี่สิบเก้า อ่ะมาดูผลก่อนเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับพิเศษออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับห้าเจ็ด ธรรมดานะครับออกศูนย์เจ็ดหกสี่แปด วี พี นะครับออกหนึ่งแปดสามนะครับห้าสอง อ่ะนะครับแนวทางวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับสายด่วนฮานอยนะครับด่วนๆเลยนะครับโทรมาจากนะครับฮานอยเมื่อกี้นี่นะครับเนาะคุยกันหัวตะแหลวว่างันนี่ครับเนาะอ่านะครับ เออคุยเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยนะครับอ่ะนะครับฮานอยพิเศษนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ก็จะมีในเด่นสามนะครับแล้วก็เด่นสี่ เด่นสามเด่นสี่เนี่ยครับ จับคู่แปดคู่ก็จะมีสาม สอง สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า แล้วก็สี่ เจ็ดนะครับ ก็ส่วนตัวกันนะครับตัวกันก็คือสี่ สี่นะครับ แล้วก็สี่ หนึ่งเนาะ ส่วนสามตัวนะครับจะมีแปด สาม สอง แปด สี่ ห้า แล้วก็แปด สาม เจ็ดนะครับก็จบไปแล้วหน่อยแรกนะครับยังไงลืมกดไลค์นะครับใครกดไลค์คลิปนี้สาธุเด้อนะครับขอให้โชคดีถูกหวยนะครับทั้งสามหวยเลยนะครับในงวดของวันที่ ยี่สิบเก้า นะนี่ครับส่วนธรรมดานะครับวันนี้ ฮานอยธรรมดาก็จะเป็นในเด่น สามนะครับแล้วก็เด่นสี่ ซึ่งคิดว่านี่ภายในสองหน่วยนี้เนี่ยมีสองตัวเด่นสองตัวนี้นะครับสามกับสี่นะครับจับ คู่แปดคู่เน้นๆนะครับก็จะมีสาม เจ็ด สามเก้า สามหนึ่ง สามหก สี่เจ็ด สี่เก้า สี่หนึ่ง แล้วก็ สี่หกนะครับ ส่วนตัวกันนะครับตัวกันนะครับก็จะเป็นสามสามนะครับแล้วก็ สี่สี่ ส่วนสามตัวนะครับจะมี หกสามเจ็ด หกสี่เก้า หกสามหนึ่ง นะครับเนาะอ่ะนะครับจบไปแล้วสองหน่อยขอคนละไลค์นะครับขอคนละไลค์นะครับก็ดูแล้วนะครับก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามนะครับใครยังไม่ได้กดกระดิ่งนะครับก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเนี่ยอย่างเช่นวันเนี้ยนะครับถ้ากด กระดิ่งไว้นะครับก็จะได้แจ้งเตือนเนาะว่าเวลาผมลงช้านะครับเนาะอ่านะครับซึ่งปกติก็ลงค่ำๆหน่อยครับเนาะก็เมื่อคืนนี้นะครับก็เลยนอนพักผ่อนสักหน่อยก่อนนะครับก็ไปนะครับทำบุญมานะครับก็หวังว่านะครับในงวดนี้แหละนะครับวันที่ยี่สิบเก้า นะครับจะโชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับเน้นได้ทั้งสามนอยเลยนะครับส่วน vip ก็เน้นได้นะครับวันนี้นะครับบอกแล้วครับสายด่วนสายด่วนครับ vip เป็นเด่นหนึ่งเด่นสองนะครับ จับคู่แปดคู่นะครับก็จะเป็น หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งสองนะครับ สองเจ็ด สองแปด สองเก้า แล้วก็สองศูนย์นะครับ ส่วนตัวกันก็คือหนึ่งหก นะครับแล้วก็สองหก สามตัวนะครับจะมีหกหนึ่งแปด หกสองเก้า แล้วก็หก หนึ่งสองนะครับจบไปแล้วสามหน่อยก็หวังว่าจะโชคดีนะครับถูกกันทั้งสามหน่อยเลยนะครับหรือจะเลือกเอาหน่อยไหนหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับถ้าถามผม วันนี้ผมเน้นฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ชอบนะครับ อ่าไม่ใช่ฮานอยปกติสิ วันนี้ก็กลัวมันจะมาเลขเบิ้ลนะครับ ฮานอยธรรมดาเนาะ ที่ชอบนะครับก็คือสามเก้านะครับแล้วก็ สี่เก้านะครับสามเก้าสี่เก้าฮานอยธรรมดานะครับที่ผมชอบนะครับหรือจะไปจับทั้งสามนอยเลยก็ได้นะครับสามเก้าสี่เก้าเนาะอ่ะนะครับก็เผื่อโชคดีนะครับเพราะใครสำหรับใครทุนน้อย ต่อไปนะครับเป็นลาวสตาร์นะครับเมื่อวานไม่ได้ลงให้นะครับซึ่งให้เอาตัวเดิมนะครับแล้วก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับเนาะเข้าแค่ เด่นหกนะครับเนาะเข้าแค่เด่นหก ก็ไม่ได้จับไปหก หกเก้าเนาะอ่านะครับวันนี้เป็นเด่นเจ็ดนะครับแล้วก็เด่นแปด จับคู่นะครับเอาแปดคู่เท่านั้นนะครับก็จะเป็นเจ็ด แปด แปด สอง เจ็ด สาม แปด สาม เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด ห้า แล้วก็ แปด ห้านะครับตามนั้นนะครับวันนี้นะครับก็ต้องเอาคืนนะครับไม่เอาคืนไม่ได้แล้วนะครับเนาะปล่อยไว้นานไม่ได้นะครับเนาะหลุดนานไม่ได้นะครับเนาะแต่ก็ฮานอย ธรรมดาเนาะเออนะครับจะเข้า ต่อเนื่องสักหน่อยไม่ได้นะครับสลับเข้าสลับหลุดนะครับเนาะ จะเข้าวันสองวันติดก็ไม่ได้นะครับเมื่อวันก่อนเข้า นะครับวันถัดมา หลุดนะครับแสดงว่าวันนี้เข้านะสินะครับเนาะเออนะครับเข้าไม่เข้าเดี๋ยวรู้กันนะครับเดี๋ยวรู้กันนะครับเย็นนี้นะครับเนาะสำหรับฮานอยปกติยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆข้อความนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับเนาะอ่ะนะครับถ้าไม่มีทุกๆท่านนะครับก็ไม่มีช่องคนดวงเฮงในวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายหวยไทยนะครับซึ่งในงวดที่แล้วนะครับผม ตัดนะครับแยกนะครับชุดบนเนาะชุดบนก็มาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับในงวดที่แล้วนะครับสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายเนาะอ่านะครับสำหรับในงวดนี้รอลุ้นกันนะครับในวันอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าจะเป็นเลขเด็ดตัวเด่นตัวไหนนี่ครับน่าจะคร่าวๆน่าจะรู้กันแล้วแหละนะครับว่าผมจะตัดโค้งสุดท้ายให้ตัวไหนเพราะว่าแต่ละสูตรให้มาคล้ายกันมากเลยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ